สวัสดีค่ะ ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาเด้อจ้า มื้อนี้มื้อสันวันดีค่ะ เปิดตลาดอีกแล้วค่ะพี่น้อง อยู่สวนสาธารณะ FDR Park ฟิลาเดลเฟีย เมืองสหรัฐอเมริกาเด้อจ้า เพนซิลเวเนียค่ะ เมืองสหรัฐอเมริกา เปิดมื้อแรกข้อยก็ตื่นเต้นเนาะ ยามมื้ออันก่อนที่สิเปิดตลาด ยามมื้อคืนมาข้อยก็นอนก็บ่หลับค่ะพี่น้อง เพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตก ข้อยก็กังวลว่า โอ้ย สิขนของไปหลายอยู่บ่ หรือว่าสิขนไปถิ่มซื่อๆ เพราะว่าลูกค้าน่ะ เขาสิมาอยู่บ่มื้อฝนตก เพราะส่วนมากฝรั่งน่ะเพิ่นสิย้านค่ะ เพิ่นสิย้านฝนค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยมาใกล้เนาะ เวลามีฝนจะขายบ่ได้ แม่นหยังก็ลืมค่ะ ขากล้องก็หาบ่เห็น บ่ฮู้ว่าอยู่ไส อันหยังเกาะ ขากล้องบ่มี แล้วก็ผ้ากันเปื้อน <laughs> ผ้ากันเปื้อนก็ลืม เบิ่งแนวทำมาหากิน ใส่ทำมาหากิน แล้วบัดนี้พี่น้องเจ้าฮู้บ่ พอแต่จัดของแล้วสิ เจ้าสังเกตบ่ ข้อยใส่ผ้ากันเปื้อนบ่เป็น ข้อยไปซื้อเขามา ข้อยบ่ฮู้ว่าสอดแขนไว้ไส <laughs> ข้อยคล้องไว้คออย่างเดียว <laughs> ข้อยมาเห็นในคลิปข้อยละตลกเจ้าของ บัดทีนี้ ว่าแต่ตั้งร้านเสร็จ ลูกค้าก็ทยอยมาค่ะพี่น้อง ซักอยู่บึ้มๆ บ่ได้เซาเลยข้อยนะ <laughs> สังเกตตาบีรับออเดอร์เรื่อยๆ จั่งซี้นะ ขายหน้าร้านนิดๆ หน่อยๆ นำ แล้วก็รับออเดอร์นำ ผัวก็เป็นคนรับออเดอร์ เมียก็เป็นคนเฮ็ดอาหาร ข้อยร้อน ข้อยจะได้ถอดเสื้อกันหนาวถิ่มค่ะพี่น้อง คนอื่นเขาใส่เสื้อกันหนาว จะเห็นบ่ ข้อยอยู่ในไฟ เตาไฟ ข้อยร้อนแฮง เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้เซาเนาะ ตาบี อากาศหนาวนะคะ มื้อนี้ที่จริงอากาศหนาว แต่ว่าคนมันอยู่ในไฟเนาะ บ่ฮู้ว่าไวทองขึ้นบ่ หรือว่าเป็นนำข้อยอยู่นำหน้าไฟอะค่ะ ข้อยก็เลยร้อนค่ะ อือฮึ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ลูกค้าก็ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทยอยมาอยู่ค่ะ จั่งซี้ก็บ่ค่อยได้มีเวลาได้จับกล้อง สิเปลี่ยนไปมุมนั้นมุมนี้ ตั้งกล้องไว้เทิงหลังไมโครเวฟนี่แหละค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ด <laughs> ยูทูบเบอร์ก็อยากเป็นเด้พี่น้อง แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะ เราก็ต้องได้เอาเงินไว้ก่อน เพราะว่าหนี้สินมันท่วมหัวอยู่เนาะ สร้างหนี้ไว้ อือฮึ ข้อยก็อยากหัวเจ้าของอยู่ ใช้กล้องโกโปรถ่ายนะคะพี่น้อง หน้าตาก็อาจจะแบบว่าบ่มีองค์มีแอปหยังดอกค่ะ อันนี้หน้าอีหลีข้อยนี่แหละ หน้าดำๆ ข้อยนี่แหละ <laughs> เพราะว่าข้อยบ่มีขากล้องค่ะ ถ้าหน้าขาวนี่แปลว่าใช้กล้องอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะข้อยใช้แอปให้หน้าข้อยขาวขึ้น มื้อนี้ก็เอาข้าวหลามมานิดหน่อยค่ะ ข้าวหลามก็มาอบให้เพิ่นเลย ลูกค้าเพิ่นได้กินแบบอุ่นๆ หอมๆ ค่ะ เพิ่นก็ว่าแซ่บดีค่ะ ตลาดตัวนี้นะเขาเปิดมาอาทิตย์แรกของเดือนเมษานะคะพี่น้อง April นะคะ แล้วก็ปิดอีกทีก็ไปปิดอยู่พุ้นค่ะ เดือนตุลาค่ะ ตุลาคม สิ้นเดือนค่ะ อือฮึ เจสีก็ขายอยู่นี่ แล้วก็บางมื้อที่มีงานวัด อาทิตย์นี้เจสีอยู่นี่นะคะพี่น้อง อาทิตย์ที่ 5 6 เนี่ยอยู่ FDR Park นะคะ แต่ว่าวันที่อาทิตย์นี้วันที่ 13 วันที่ 13 เนี่ยค่ะ บุญสงกรานต์ เจสีไปวัดไทยเด้อจ้ะลูกค้าจ๋า สำหรับคนที่ติดตามทาง YouTube นะคะ ความว่าแม่ค้าไปอยู่ไสจั่งใด โอ้ย ข้อยละขวางหูขวางตากับอันผ้ากันเปื้อนข้อยเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ยลูกค้านะ ข้อยสิเอาป้ายไปติดอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าบ่ให้ลูกค้าเข้ามาใกล้ข้อย บางเทื่อข้อย cooking ข้อยเร่งไฟจั่งซี้ บางเทื่อไฟมันกระพือขึ้นนะ ขนตาข้อยก็หายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นขนตาลูกค้าหายนี่เขาฟ้องข้อยแท้ๆ เด้ ผัวข้อยก็ย้านย้าน ลูกค้าก็บ่จักความเด้ บ่จักว่ามันมีไฟ มักมาซี้นั่นซี้นี่ มาถามนั่นถามนี่ โอ้ยเนาะ หมายถึงว่าก็มาใกล้เตาข้อยนะ ข้อยน่ะเสียวๆ แต่ลางเทื่อข้อยก็ลืมเนาะ แนวคนมันเฮ็ดฟ้าว ข้อยคุมหกเตาค่ะ ผู้เดียวข้อย ข้อยเฮ็ดอยู่หกเตาตั้งพร้อมกัน อือฮึ ปานนั้นก็ยังบ่ทันเด้พี่น้อง มื้อนี้นะ ลูกเห็นจะสังเกตบ่ อันแผ่นเหลืองๆ นั่นคือ take order ข้อยนะ อันห้อยต่องแหล่งนะ ผัวข้อยก็เขียนออเดอร์แล้วก็มานี่ใส่ข้อย แผ่นหนึ่งบางเทื่อสามออเดอร์ สี่ออเดอร์เด้พี่น้อง บ่แม่นออเดอร์เดียวนะ บ่แม่นเขาสิสั่งกินอันเดียว เขามาสามคนสี่คน ฝรั่งเขาบ่ค่อยกินร่วมกันนะคะ เขาบ่ค่อยแชร์ เขากินบ่เบิดเขาก็ปิดเมือไว้กินแลง เขาบ่แม่นว่าสิให้หมู่หุ้มยุบๆ กินนำกันนะคะ แต่ส่วนมากคนเอเชียเป็นเด็กน้อยที่มาเรียน บางเด็กน้อยบ้านเฮาแหน่ เด็กน้อยจีน เด็กน้อยเอเชียอะค่ะ เขาจะกินนำกันนะคะ แต่วัฒนธรรมของคนฝรั่งเขาบ่ค่อยกินนำกันค่ะพี่น้อง อือฮึ เปิดตลาดแล้วข้อยก็สิมีคลิปลงมาลงเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พี่ป้าน้าอาที่เพิ่นเป็นแบบว่า เขาเอิ้นหยังเกาะ กัลยาณมิตร เป็น FC ข้อยเนาะ ข้อยอันนี้แล้วข้อยก็เอาใบเหลืองๆ นี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าใบ take order นี่นะคะ ใบ pre-order ของแฟนข้อยเขียนมาให้นี่ ข้อยก็เอาไปให้เพิ่น บ่ซั้นเพิ่นบ่จื่อดอกค่ะว่าเป็นหยังเป็นหยัง เพิ่นบ่เคยจื่ออาหารดอกค่ะ ผัดไทยเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอก ผัวข้อยเพิ่นเบิ่งบ่ออก แต่นายแต่นายผิดกันยิงแข้วใส่กันเรื่องนี้แหละค่ะ <laughs> น้องคนหนึ่งคนไทยก็ว่า เออ ร้านนี้ของแท้เด้อ ผัวกับเมียต้องผิดกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ